สาวก The Order นั้นงมงายขนาดไหนกับ Wuthering Waves Quest Hymn of the Sea of Clouds เปิดเรื่องมาเราจะเจอกับสาวคนหนึ่งกำลังยืนสวดภาวนาอยู่ พอเราได้เริ่มคุยกันเราจึงได้รู้ว่าเธอนั้นชื่อรีนอร์และเป็นคณบดีของคลังเก็บเอกสารลับระดับเล็กของพวก The Order โดยเธอนั้นบอกว่าเธอมีแผนที่จะนำเพลงที่สูญหายไปแล้วครั้งหนึ่งกลับมาอีกครั้ง และเพลงนั้นมีชื่อว่า The Nimbus Chorale เป็นเพลงที่ครั้งเนี่ยเคยถูกเล่นในงานคาร์นิวัลที่เมืองเรนาซิต้าแต่มันหายไปในช่วงเหตุการณ์ Dark Tide หรือคลื่นความมืดที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยทำให้งานคาร์นิวัลต้องหยุดจัดไปนะครับแต่สิ่งที่เธอกลัวนั่นก็คือจากที่เธอได้ศึกษาข้อมูลมา สถานที่ที่แผ่นเพลงน่าจะอยู่นั่นก็คือ Nimbus Sanctum ซึ่งเป็นที่ที่มีแต่พวก Tacet Discord จำนวนมาก และยังมีลอเรไลอยู่ที่นั่นอีกด้วย ถ้าเธอกลัวขนาดนั้นทำไมถึงอยากจะไปหามันอีกล่ะ ฉันไปอ่านหนังสือมาค่ะว่าถ้าอยากทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ก็ต้องมีความกล้าที่มากพอที่จะทำฉันเลยเลือกจะทำสิ่งนี้ค่ะ และฉันเองก็อยากให้ฟีบี้และก็คนอื่นๆใน The Order เคารพฉันมากขึ้นด้วย โดยเราก็เสนอตัวที่จะช่วยเธอนะครับ แต่เธอเองก็ปฏิเสธ เธอเลยได้บอกกับเราว่าจากที่เธออ่านมาในหนังสือนั้น การทดสอบแบบนี้จะไม่สามารถให้คนเข้ามาช่วยได้ ไม่งั้นการทดสอบจะไม่ถูกนับ เราจึงได้เสนอว่างั้นก็ให้ถือว่าเป็นการทำงานร่วมกัน เพราะว่าถ้าหากว่าเราเจอสมบัติ เราก็จะเอาสมบัตินั้นไป ส่วนตัวเรนอร์ก็เอาแผ่นเสียงนั้นไป เธอเองก็เลยยอมตอบตกลง ในระหว่างที่เราเดินทางไปเอาแผ่นเสียงตามที่เรนอร์ได้บอกกับเรา เราก็ได้มาเห็นเสียงสะท้อนของคนที่เคยอยู่แถวนั้นกำลังบ่นถึงปัญหาของการเพาะปลูกที่ย่ำแย่ลงไปเรื่อยๆ พร้อมทั้งบ่นว่าทำไมเซนติเนลถึงไม่พาพวกเขาไปในที่ที่ดีกว่านี้ แต่เสียงสะท้อนอีกตนหนึ่งก็เหมือนจะไม่เห็นด้วย โดยพูดประมาณว่าถึงเวลาแล้วที่พวกเราเนี่ยจะต้องแก้ไขปัญหานี้ด้วยตนเอง เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง โดยหลังจากที่เราได้แผ่นเสียงตามที่เรนอร์ได้บอก เราจึงได้กลับไปหาเธอเพื่อนำแผ่นเสียงมาส่งให้เธอ ตัวของเรนอร์เองก็ดีใจมาก โดยเธอได้บอกกับเราว่ารอบหน้านั้นให้พาเธอไปด้วย เพราะว่าเธอนั้นไม่อยากถูกเซนติเนลมองว่าเป็นพวกอ่อนแอ งั้นเรามาฟังบางส่วนของเพลงกันเถอะค่ะ บางส่วนนี่คือยังไงนะ ใช่แล้วค่ะ นี่เป็นแค่บางส่วนของเพลงเท่านั้น เราจะต้องไปเก็บสะสมให้ครบทุกแบบเลยค่ะ และสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าเพลงนั้นมันเป็นยังไง คือเพลงมันมีแต่ดนตรีนะครับมันไม่มีเนื้อร้อง หลังจากเราฟังเพลงจากแผ่นเสียงที่ได้มา โอ้มันช่างเป็นบทเพลงที่ไพเราะมาก มันสื่อถึงความเมตตาของเซนติเนลที่มีต่อพวกเราจริงๆ แต่เพลงเมื่อกี้ไม่ได้มีอะไรเลยนะ คุณน่ะไม่เข้าใจ ฉันน่ะเคยอ่านในหนังสือมาว่าเซนติเนลน่ะเป็นคนเอาพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้มาให้พวกเรา แต่ฉันไม่คิดว่ามันเป็นอย่างนั้นนะ ที่พื้นที่นี้เป็นแบบนี้ได้เนี่ย ก็เพราะว่าบรรพบุรุษของเธอน่ะเป็นคนทำงานหนักเพื่อเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่เหรอ บ้าบอ คุณไปเอาเรื่องพวกนี้มาจากไหน ใครกันที่กล้ายกตนเทียบท่านเซนติเนลผู้ยิ่งใหญ่ อย่าไปพูดอย่างนี้ให้ใครได้ยินอีกนะ รู้ไหมในสมัยก่อนน่ะ มีคนเคยปล่อยข่าวลือมั่วๆเกี่ยวกับเซนติเนล นั่นแหละเลยเป็นเหตุผลที่ไพรมัสไม่ให้เราคุยกับเซนติเนลอีกเลย คุณน่ะรู้จักเหตุการณ์คลื่นแห่งความมืดไหม มันเป็นเหตุการณ์ที่ทำลายล้างชีวิตผู้คนไปมากมาย รวมถึงครอบครัวฉันด้วยนะ นี่เนี่ยเป็นเพราะหญิงสาวในคำทำนายสละชีวิตเอาไว้ แล้วก็ท่านไพรมัสน่ะขอความเมตตาจากเซนติเนลเพื่อช่วยพวกเราเอาไว้นะ เห็นไหมความศรัทธาของพวกเราน่ะสามารถช่วยชีวิตคนไว้ได้ คนที่ตั้งแง่ตั้งคำถามกับพวกเรา The Order น่ะ มันจะนำมาซึ่งคลื่นความมืดอีกครั้ง แต่ฉันน่ะจะไม่ถือสาคุณละกัน เพราะว่าคุณเองเนี่ยก็ไม่ใช่คนของเมืองนี้นี่ เอาแหละเราไปหาแผ่นเสียงกันต่อเถอะ กลิ่นชัดมาก กะว่าจะชวนเข้าฮาเร็มซะหน่อย เห็นเป็น NPC หน้าสวย โดยพอเรามาถึงสถานที่ถัดมา ตัวของเรนอร์ก็วิ่งไปหาที่ซ่อน ในระหว่างที่เราสู้กับ Echo Dancer เราก็ได้ยินเสียงสะท้อนคุยกันอีกครั้ง เป็นหญิงแก่ที่กำลังบ่นลูกหลานของเขาว่าแทนที่จะเอาเวลามาสวดภาวนาทำไมไม่เอาเวลาไปซ่อมเรือตกปลา จะได้ออกไปหาปลาได้ในวันพรุ่งนี้ โดยทั้งสองจะได้มีปากเสียงกัน เพราะเสียงสะท้อนที่เป็นลูกหลานเนี่ยกำลังคิดว่ายายนั้นกำลังดูหมิ่นเซนติเนลอยู่ โดยยายก็ได้บอกว่าท่านเซนติเนลเนี่ยพาพวกเขามาที่นี่ก็จริง แแต่เรื่องเล็กๆอย่างนี้ในชีวิตเนี่ยเราก็ไม่ควรจะไปสวดภาวนาให้ท่านมาช่วยแทนที่เราจะทำเองใครกันแน่ที่เป็นคนดูหมิ่นเซนติเนลหลังจากนั้นเราก็ได้แผ่นเสียงส่วนหนึ่งมาเราและเรนอร์ก็ได้มาร่วมกันฟังเพลงของส่วนที่ 2 หลังจากเพลงดังขึ้นเหล่าเรือกอนโดล่าที่อยู่แถวนั้นก็ได้มารวมตัวกันโดยเธอก็ได้พยายามไล่ให้เรือพวกนั้นเนี่ยออกไปจากที่นี่เพราะเธอกลัวว่าการที่เรือพวกนี้มารวมตัวกันจากเรื่องที่เธอทำจะทำให้สิ่งมีชีวิตอย่างเรือกอนโดล่าที่เซนติเนลเป็นคนส่งมาเพื่อช่วยผู้คนไม่ยอมทำงานและทำให้ผู้อื่นต้องเดือดร้อนและเซนติเนลจะต้องโกรธเธออย่างแน่นอนเซนติเนลไม่โกรธเธอหรอกแต่ว่าคนแถวนี้ก็ไม่แน่แล้วก็บวกกับพวกเธอนั้นไม่สมควรจะเข้าใกล้เหล่าเอ็กโคมากเกินไปเธอจึงขอให้เราเนี่ยช่วยไปไล่พวกมันออกไปหน่อยอ้าวแล้วเธอไม่คิดบ้างหรอว่าเซนติเนลอาจจะชี้ทางให้เธออยู่ก็ได้นะอย่าไปคิดมากสิทำไมคุณถึงพูดจาติดตลกล้อเล่นกับท่านเซนติเนลแบบนั้นล่ะคะถึงคุณจะเป็นคนต่างถิ่นแต่คุณเองก็สามารถถูกส่งไปแสวงบุญได้นะคะรู้ไหมรอบนี้เนี่ยฉันจะปล่อยไปก่อนนะฉันจะแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินหลังจากนั้นเราก็ได้เล่าเรื่องแสงสะท้อนที่เราไปเจอมาให้กับเรนอร์ฟังว่าผู้คนที่เคยอยู่ที่นี่ต้องทำงานหนักเพื่อให้ชีวิตของพวกเขานั้นดีขึ้นและเพื่อเปลี่ยนแปลงสถานที่แห่งนี้แต่กลายเป็นว่าพอเธอฟังจบดันกลับคิดว่าเสียงสะท้อนเหล่านั้นพูดจาดูหมิ่นท่านเซนติเนลสิ้นดีหลังจากนั้นเธอจึงกระตือรือร้นมากขึ้นที่จะไปกับเราต่อเพราะว่าต้องการหยุดการพูดจาแย่ๆใส่เซนติเนลแบบที่เราเล่าให้เธอฟังไปเมื่อครู่ไปกันต่อเถอะค่ะเดี๋ยวพวกเรานั่งเรือกอนโดล่าพวกนี้ไปไหนบอกให้ไล่พวกมันไปไม่ใช่เหรออ๋อจริงด้วยค่ะขอบคุณท่านเซนติเนลนะคะที่นำทางพวกเราในระหว่างที่เรานั่งเรือเธอก็ได้ชวนเราคุยว่าทำไมเราต้องคอยเดินทางไปเรื่อยๆทำไมไม่หาที่อยู่ให้เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วก็หางานดีๆทำพร้อมกับเสนองานที่ The Order ให้เราอีกด้วยพอมาถึงฝั่งเราก็ได้ไล่ตามตัวโน้ตที่น่าจะพาเราไปหาแผ่นเสียงอันต่อไปได้เราก็ได้เจอกับเสียงสะท้อนนักดนตรีกลุ่มหนึ่งที่กำลังฉลองกันและเรนอร์ก็รู้ได้ทันทีว่านั่นเป็นการเฉลิมฉลองในงานคาร์นิวัลในอดีตโดยเสียงสะท้อนเหล่านั้นก็ได้ฉลองให้กับเซนติเนลที่พาพวกเขามาที่นี่แล้วก็ได้ฉลองให้กับผู้คนที่คอยดูแลรักษาสภาพแวดล้อมจนกลับมาอุดมสมบูรณ์และก็ยังได้ฉลองให้กับเหล่านักรบผู้หาญกล้าที่คอยสู้กับ Tacet Discord เพื่อให้พวกเขาไม่ต้องกลัวอันตรายจากพวกมันหลังจากนั้นเรนอร์ก็ได้โกรธเป็นฟืนเป็นไฟกับเสียงสะท้อนเหล่านั้นดูสิคะโลเวอร์พวกเขาเนี่ยฉลองให้กับเซนติเนลก็จริงแต่ว่าเขากล้าดียังไงเอาความดีความชอบไปจากท่านท่านเป็นคนนำความอุดมสมบูรณ์พวกนี้มาให้แก่พวกเราแท้ๆท่านยังคอยปกป้องพวกเราด้วยพวกนี้นี่มันไม่สำนึกจริงๆนี่แหละค่ะเลยทำให้เกิดเหตุขึ้นความมืดในอดีตถึงได้ต้องคอยมี The Order แบบพวกเรามาคอยนำทางไงคะโดยเราก็ได้บอกเธอว่าเสียงสะท้อนเหล่านี้คือเสียงของนักดนตรีที่เคยเล่นเพลงที่เธอกำลังตามหาอยู่หลังจากนั้นเธอจึงได้พยายามสงบสติอารมณ์ของตัวเองลงเราจึงได้ถามกับเธอว่าใครคือคนที่เขียนหนังสือที่เธอนั้นคอยเชื่อทุกอย่างที่เขียนอยู่ในนั้นเธอจึงตอบว่ามันเป็นหนังสือที่ไพรมัสขัดเกลาให้พวกเราทุกคนและคนใน The Order ที่มีจิตใจศรัทธาจะศึกษามันและเชื่อฟังมันมาเป็นเวลานานเราจึงได้ถามย้ำกับเธอไปอีกรอบหนึ่งว่าสรุปแล้วไพรมัสเฟลิโกเป็นคนเขียนใช่หรือไม่แต่ว่าในสุดท้ายแล้วเธอเองก็ไม่รู้คำตอบว่าเฟลิโกนั้นเป็นคนเขียนหรือเปล่าเพราะว่าในเวอร์ชันเก่าๆนั้นมันถูกยึดไปทำลายหมดแล้วถึงฉันจะไม่ได้ฉลาดสู้คนอื่นในคณะได้แต่ฉันรู้นะคะว่าคุณต้องการสื่ออะไรนี่ขนาดมึงรู้แล้วเนี่ยหลังจากพวกเราได้ฟังเพลงในส่วนที่เพิ่งได้มาจบเธอได้บอกเราว่าเธอนั้นรู้สึกว่าเพลงนี้นั้นแปลกๆเพราะว่าเพลงนี้นั้นขาดการสรรเสริญท่านเซนติเนลไปพร้อมบอกกับเราอีกด้วยว่างานคาร์นิวัลนั้นเป็นงานที่เราทุกคนนั้นรวมตัวกันเพื่อขอบคุณท่านเซนติเนลและเธอยังมั่นใจอีกด้วยว่าในอีกส่วนหนึ่งที่เหลือของเพลงนั้นจะต้องเป็นบทสรรเสริญของเซนติเนลอย่างแน่นอนในขณะที่พวกเราคุยกันเราก็ได้ยินเสียงสั่นสะเทือนมาจากที่แห่งหนึ่งพวกเราจึงตัดสินใจไปตรวจสอบพอมาถึงเรนอร์ก็รู้ทันทีว่านี่เคยเป็นอดีตสถานที่เก็บเอกสารลับระดับใหญ่ซึ่งถูกทิ้งร้างไปตั้งแต่เหตุการณ์คลื่นความมืดโดยเราก็ได้ชวนให้เธอเข้าไปด้วยกันแต่เรนอร์ก็ปฏิเสธเพราะเธอนั้นคิดว่าตนนั้นไม่ใช่ผู้ที่ควรจะเข้าไปและตัวเธอเองก็มาจากคลังเก็บเอกสารลับระดับเล็กด้วย ซึ่งในความแตกต่างระหว่างคลังใหญ่กับคลังเล็กนะครับไอ้คลังใหญ่เนี่ยมันจะเอาไว้เก็บเอกสารอันตรายนะครับส่วนไอ้คลังเล็กเนี่ยจะเอาไว้เก็บเอกสารพวกหมดอายุอะไรประมาณนั้นนะครับโดยเธอนั้นก็ได้ขอให้เรานั้นเข้าไปเอาแผ่นเสียงส่วนสุดท้ายที่อยู่ด้านในมา ส่วนเธอจะยืนสวดภาวนาให้เราอยู่ด้านนอกตรงนี้ หลังจากเราเข้าไปด้านในคนเดียวเราก็ได้เจอกับ
ผมต้องเผชิญโชคกับรถ10 ล้อรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
เราก็ได้เจอกับเสียงสะท้อนของเด็กหญิงคนหนึ่งที่กำลังพูดขอบคุณผู้คนมากมายในชีวิตของเธอ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ช่วยเหลือเธอ คนที่ทำอาหารให้เธอ คนที่ร้องเพลงกล่อมเธอตอนนอน คนที่ดูแลเธอในตอนป่วย คนที่คอยต่อสู้กับปีศาจเพื่อปกป้องเธอ และทุกคนที่เธอขอบคุณในเรื่องต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นคนธรรมดา หลังจากที่เรากลับออกมา เราและเรนอร์ก็ได้เตรียมที่จะฟังเพลงบทสุดท้ายด้วยกัน โดยเธอนั้นก็ตั้งตารอเป็นอย่างมากว่ามันจะเป็นบทสรรเสริญของเซนติเนล แต่ทว่าบทสุดท้ายดันมีชื่อว่าความรุ่งโรจน์แห่งมวลมนุษยชาติ เธองงเป็นไก่ตาแตกไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า เพราะดันเป็นบทที่ไม่เหมือนกับที่เธอคิด เราจึงได้อธิบายกับเธอว่าบรรพบุรุษของเธอนั้นรู้ถึงบุญคุณของเซนติเนลอย่างแน่นอน แต่พวกเขาเองก็รู้ด้วยว่าคนที่ล่อนเรือมาเกาะแห่งนี้และคอยดูแลรักษาที่นี่ก็ควรได้รับการสรรเสริญเช่นเดียวกัน ก็จริงค่ะ ที่บรรพบุรุษของพวกเรานั้นสำคัญ เพราะถ้าหากไม่มีความภักดีของพวกเขาเซนติเนลก็คงไม่อยากดูแลเรา แต่ทำไมล่ะ ทั้งที่พวกเขาอยู่ในยุคที่ใกล้ชิดกับท่านมากกว่าพวกเราแท้ๆทำไมถึงมองไม่เห็นบุญคุณของท่านแบบที่พวกเราเห็นนะ เราจึงได้อธิบายว่าพวกเขาอาจจะเข้าใจเซนติเนลมากกว่าตัวของเธอเองก็ได้ และก็ได้เข้าใจด้วยว่าชีวิตต้องทำอะไรเพื่อให้คนรุ่นหลังมีชีวิตที่สุขสบายแบบในวันนี้ หลังจากนั้นก็เหมือนเธอจะช็อกไปมาก และเธอก็ได้ขอตัวอยู่คนเดียว เราเลยชวนแอบบี้ให้ไปฟังแผ่นเสียงอันสุดท้ายแทน หลังจากเราเปิดเพลงฟังกัน เรนอร์ก็ได้กลับมาคุยกับเราอีกครั้ง พร้อมกับถามเราว่าทำไมเพลงที่มันไม่น่าเคารพต่อเซนติเนลขนาดนี้ ฉันถึงได้รู้สึกดีกับมัน พร้อมทั้งถามเราว่าเซนติเนลจะให้อภัยเธอไหม ถ้าหากเธอนั้นรู้สึกดีกับสิ่งของพรรค์นี้ และตัวเธอเองก็เกิดความลังเลภายในใจของเธอ ว่าเธอนั้นควรจะรายงานบทเพลงนี้ให้กับ The Order ไหม เพราะตัวเธอนั้นก็เริ่มรู้สึกชอบมันขึ้นมาแล้ว เซนติเนลให้อภัยเธอแน่นอนเลยนอแต่โลเวอร์ไม่นี่เป็นคลิปแรกที่ลงในช่อง YouTube เลยนะครับ โดยเนื้อหาเนี่ยก็จะแน่นกว่าตัวของ TikTok นะครับ และถ้าหากใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งตั้งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน